ล่องเรือลัดเลาะไปติดเกาะกับจุดหมายปลายทางอันแสนสงบเรียบง่ายท่ามกลางพื้นน้ำที่กระทบแสงระยิบระยับณบ้านโกงกางโฮมสเตย์ที่พักผ่อนพักใจสุดชิลมีอาหารทะเลแบบสดๆให้ได้กิน และเต็มไปด้วยความสนุกสนานรื่นรมย์พร้อมสัมผัสกับบรรยากาศมากล้นด้วยเสน่ห์ของวิถีชีวิตแบบบ้านๆวันนี้มาเที่ยวแบบชาวเกาะที่เกาะพิทักษ์จังหวัดชุมพร สวัสดีครับทุกคนเรายังเที่ยวอยู่ที่จังหวัดชุมพรต่ออีกครั้งนะครับรอบที่แล้วเนี่ยผมพาทุกคนไปที่ดอยตาปังไปชมวิวหมอกสวยๆกันมาแล้ว ครั้งนี้เนี่ยผมพาทุกคนข้ามมาที่อำเภอหลังสวนห่างจากอำเภอสวีประมาณ1ชั่วโมงเท่านั้น
ตอนนี้ทุกคนเราก็ถึงบริเวณท่าเรือที่เราจะข้ามไปเกาะพิทักษ์แล้วนะครับพอดีว่าในช่วงนี้เนี่ยน้ำมันค่อนข้างจะลงมาต่ำนะครับเราก็เลยขึ้นเรือจากตรงท่าเรือไม่ได้เราก็เลยมาขึ้นบริเวณนี้แทนตอนนี้เราก็อยู่บริเวณบ้านลุงขาวนะครับผมตรงนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าดีอย่างหนึ่งนะคือใครที่อยากได้คนดูแลรถนะครับผมระหว่างที่เราข้ามไปเกาะพิทักษ์ใช่ไหมลุงขาวเขารับดูแลอยู่นะครับถ้าเป็นรถปิกอัพหรือว่ารถเก๋งเนี่ยเขาจะคิดอยู่50 บาทแต่ว่าด้วยความที่ mercedesbenz Sprinter ของเราเนี่ยคันใหญ่ก็อยู่ที่วันละ100นะครับผมก็ถือว่าโอเคนะจริงๆมันมีที่จอดฟรีอยู่แต่ผมว่าไหนๆเราก็ไปเที่ยวเกาะทุกคนเราก็ดูแลฝ่ายเขาดูให้ดีๆดีกว่านะครับผมก็ นั่งเรือไปประมาณ 10-15 นาทีก็น่าจะถึงแล้วเนี่ยแค่ข้ามไปในฝั่งตรงข้ามเห็นเกาะพิทักษ์แล้วนะครับผมหาดทรายขาวๆเลยคือน่าเที่ยวจัด ไปทุกคนมุ่งหน้าสู่เกาะพิทักษ์กันนะครับ เอาจริงๆนะทุกคนขึ้นเรือมาแบบนี้ก็ควรจะใส่ชูชีพด้วยนะครับแต่ว่าด้วยระยะทางที่มันแบบไม่ได้ไกลมากก็ขอไม่ใส่แล้วกันนะครับ จากบริเวณรอบๆเนี่ยมันก็จะมีเป็นเรือประมงเรือที่เขาลงตะข่ายไว้นะครับผมก็เป็นแบบ feel เหมือนโซนประมงด้วยผมว่าลงไปเนี่ยน่าจะมีซีฟู้ดอาหารแบบทะเลฉ่ำๆให้เรากินกันนะฮะ
ทุกคนทราบไหมครับว่าเดิมทีเกาะพิทักษ์แห่งนี้มีอีกชื่อว่าเกาะผีทักษ์มีเรื่องเล่าของชาวประมงว่ามีโจรท่านหนึ่งชื่อว่าพ่อปู่เดช เขาได้ล่องเรือพายมายังเกาะบริเวณแห่งนี้พอมองขึ้นไปบนฝั่งก็พบกับเงาคนกำลังกวักมือเรียกพอเข้าไปใกล้ๆกลับไม่พบใครจากนั้นพ่อปู่เดชจึงได้ตั้งหลักถิ่นฐานเป็นคนแรกที่อยู่บนเกาะหลบหนีตำรวจจนเสียชีวิตลงจากเวลาผ่านไปเรื่อยๆมีชาวบ้านขึ้นไปอยู่อาศัยบนเกาะมากขึ้นมีนักท่องเที่ยวเริ่มมาเที่ยวจึงได้เปลี่ยนชื่อจากเกาะผีทักษ์เป็นเกาะพิทักษ์แทนเพื่อความเป็นสิริมงคล
ครับเนี่ยทุกคนตอนนี้ก็คือบ้านโกกางโฮมสเตย์นะครับมาถึงแล้วเดี๋ยวเราก็จะเข้าพักตรงจุดนี้เลยนะครับเป็นที่พักของเราเอง ตอนนี้ทุกคนเราก็มาถึงที่พักที่เราจะพักกันในทริปนี้แล้วนะครับ3วัน2คืนกับการอยู่ที่นี่เลยโกงกางโฮมสเตย์นะครับผมที่นี่ต้องบอกเลยว่าวิวดีมากนะครับผมพอเรามองไปข้างหน้าเนี่ยก็จะเห็นเป็นวิวของจังหวัดชุมพรเป็นทะเลสวยๆสุดลูกหูลูกตาเลยครับในส่วนของที่พักเองเนี่ยก็คือว่าตอบโจทย์ลูกค้าหลายแบบไม่ว่าจะเป็นลูกค้าที่อาจจะมาเป็นคู่อาจจะมีเตียงเดี่ยวเตียงใหญ่เตียงหนึ่งหรือว่าเป็นห้องที่พวกเราจะพักกันในค่ำคืนนี้นะครับเป็นห้องที่มีเตียงใหญ่3เตียงแบบนี้เลยนะครับ
เกาะพิทักษ์ตั้งอยู่บริเวณอ่าวท้องครกตำบลบางน้ำจืดอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรอยู่ในชายฝั่งทะเลอ่าวไทยเป็นเกาะชุมชนประมงขนาดเล็กที่ได้รับการยกย่องเรื่องของการจัดการท่องเที่ยวที่ดีเด่นและชุมชนที่อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมทะเลดีเด่นจนมีหน่วยงานต่างๆเข้าไปศึกษาและที่นี่ได้มีการจัดตั้งรวมวิสาหกิจชุมชนโฮมสเตย์บ้านเกาะพิทักษ์ดำเนินการเปิดที่พักโฮมสเตย์ของชาวบ้านมากกว่า 24 แห่งบนเกาะให้กับนักท่องเที่ยวได้มาพักผ่อนและเรียนรู้วิถีชีวิตชาวประมงบนเกาะอย่างที่พักบ้านโกงกางโฮมสเตย์นอกจากเราจะได้มาพักผ่อนแล้วไม่มีกิจกรรมสนุกให้เราทำด้วยไม่ว่าจะเป็นดำน้ำตื้นชมปะการังตกปลาไดหมึกพายเรือชมธรรมชาติล่องแพเปียกมาถึงแล้วก็ต้องลงเล่นน้ำกันสักหน่อย
ไป พี่โจ๊กไปเร็วพี่อย่าให้อายน้องเขา ทุกคนเดี๋ยวชูมือพร้อมกันนะใช่ไหมอ้าว3 2 1
กล้องหมด
นี่นะครับสภาพเรือพาไปนะฮะ เรือบอกว่าได้ก็ไม่ไหวเหมือนกันฝั่งแพก็ไม่ค่อยไหว เด็กทุกคนเมื่อกี้ยืนกันเริ่มไหวครับแต่ว่า มันแรงเกินเนาะเริ่มนั่งกันแล้ว โอ้โห เล่นอย่างงี้ก็ไหวป่ะถามจริง อ๋อแสดงว่าอันนี้ก็คือน่ากลัวสำหรับเราเหมือนกันป่ะหรือว่าผู้ชินแล้ว <laughs>
ตีกันก่อน
ลงใกล้ๆก่อนนะโอเคนะ ท่านี้กัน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 
ยุบดิ
เก็บ
แล้วมาเดียวกันหมดเลย
ผมอาจจะวางแผนผิดไปหน่อย ซูโม่เล่นไงนะ
อย่างนี้ครับ
อ้าวพี่โจ๊กเห็นยังว่าซูโม่เล่นไง
เอาแล้ว หนีดิ
มาเร็วมาช่วยกันหน่อยเร็วช่วยกันเร็วรีบมาเร็วมาเร็วรีบมาเร็ว หนีลงน้ำไปแล้ว เอาไททันไปหน่อย ยอมให้เด็กเลวอ่ะ
ไปพี่ยัน อะไรอ่ะพี่จะช่วยน้องเอง
ออกไปครับพร้อมร้อนเลยพ่อ
พี่กัน พี่กันไป อย่าให้เสียเกาะล้อพาเที่ยวอย่าให้เสีย อย่าให้เสีย พี่กันไป
เอาละครับฝ่ายแดงนะครับก็มาพร้อมกับแรงอันมากมายแต่สีฟ้าเข้ามาพร้อมกันแล้วก็การลง
โอ้เกิดการแกล้งเด็กเกิดขึ้น
ไปไหน
เดี๋ยวเราไปไหนต่อ
ไปที่พักนะครับเราไป พักกันแป๊บนึงก่อนแล้วก็เดี๋ยวลงเรือคายักพายเรือกันต่อน้องๆก็เป็นพักแข่งพายเรือคายักด้วย แข่งระดับจังหวัดแข่งระดับเกาะเขาแข่งกันเอง
ไปเราหลุดพ้นจากน้ำตื้นแล้วเดี๋ยวใส่ชูชีพกันทุกคนใส่ชูชีพจ้า
โอ้ยได้แค่นี้เหรอ
โอ้โห
ไปก่อนออกเรือโรนัลโดลุยก่อน สู้ไป เฮ้ยมีใครขึ้นเรือไหมเนี่ย ใครอ่ะ
สปีดโบ๊ทให้เราครับ
เฮ้ยสปีดโบ๊ทเฮ้ยมีคนดันเรือ
I wonder
If you miss me, it's been a long year. Winter.
บรรยากาศยามเย็นแสงสวยมากทุกคน พระอาทิตย์ที่กำลังจะตกลงดินกระทบน้ำทะเล เราได้พายเรือมาแบบนี้เนี่ยถือว่าสุขใจจริงๆ ตอนนี้เดี๋ยวเราขึ้นไปหาอะไรกินกันดีกว่าหิวมากแล้วตอนนี้ พี่ตาลเจ้าของที่พักเขาได้จัดอาหารทะเลสดๆไว้ให้พวกเราได้ทานกันด้วย ก็ไม่รู้ว่าจะมีเมนูอะไรบ้าง เดี๋ยวรีบเข้าฝั่งไปหาอะไรกินกันครับ
Entrusted to the weather,
ไปเรือขึ้นกันดีกว่า
across the wings
เดี๋ยวไปหาอะไรกินละ
and flew through the clouds.
เนี่ยทุกคนจากที่เราเล่นกิจกรรมนะครับผมไม่ว่าจะเป็นล่องแพเปียกพายเรือคายักกันมาทั้งวันเลยวันนี้ก็มาพักกันนะครับผมบอกเลยว่าวิวตรงเนี้ยสวยจัดเลยเพราะว่าเวลาพระอาทิตย์ตกเนี่ยตรงนี้จะเห็นวิวแบบเต็มที่เลยนะครับผมแล้วก็นี่ ดูครับผมที่พักดูเมนูจัดเต็มมากๆมีทั้งหมึกผัดไข่เค็มมีปูแล้วก็มียำนะครับผมคือหลากหลายมากคือแต่ละอย่างเนี่ยน่ากินมากเลยทุกคนซึ่งทริปนี้เนี่ยผมบอกเลยมันจะเกิดขึ้นไม่ได้นะถ้าไม่มีในส่วนของ Mercedes-Benz Sprinter 419 CDI นะครับก็ใครที่ชอบรถคันใหญ่ชอบแบบไปเที่ยวต่างจังหวัดนะครับผมนั่งได้ถึง11คนเลยผมบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยตอบโจทย์ ไปครับทุกคนเดี๋ยวผมจะลากทีมงานมากินละ ปั๊บ กรอบร้อยกรอบร้อย
วันนี้ก็ขอตัวไปกินอาหารแล้วก็แยกย้ายกันไปพักผ่อน แต่ช่วงเช้าผมจะพาทุกคนไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกับหาดที่ไม่มีชื่อบนเกาะพิทักษ์แห่งนี้กัน
สวัสดียามเช้าที่เกาะพิทักษ์นะครับก็ตื่นมาก็มาเดินเล่นรอบๆเกาะเลยจะบอกว่าถ้าเราเดินเล่นรอบๆเนี่ยทุกคนจะสังเกตได้เลยครับว่าไก่เยอะมากนะครับเพราะว่าชาวบ้านที่นี่เขาเลี้ยงไก่กันไว้นะครับ ระหว่างนี้เรามาซึมซับบรรยากาศแล้วก็เรื่องราวของที่นี่กันว่ามันน่าสนใจยังไงกับเกาะพิทักษ์
เดินเล่นบนชายหาดเพลินๆมาพบกับก้อนหินก้อนนี้แปลกใจมากว่าทำไมถึงมาอยู่ตรงนี้ได้ ผมก็ได้ถามกับชาวบ้านให้หายสงสัย ชาวบ้านเขาเล่าว่าเดิมทีแล้วก้อนหินนี้อยู่บนยอดเขา แต่ว่ามีคืนหนึ่งเกิดพายุฝนตกอย่างแรงเมื่อปี 2508 จากนั้นเนี่ยมีเสียงดังขึ้นบริเวณหาดทรายแห่งนี้ พอช่วงเช้าชาวบ้านต่างออกมาดูปรากฏว่ามีหินอยู่ตรงนี้แล้ว และเมื่อมองขึ้นไปด้านบนไม่เห็นต้นไม้หรือร่องรอยของหินที่ถลายลงมาทำให้สร้างความแปลกใจมาจนถึงวันนี้ พามาเดินเล่นชมพระอาทิตย์ขึ้นกันตั้งแต่เช้า เดี๋ยวผมจะพาทุกคนกลับไปที่พักกูกาวโฮมสเตย์แล้วก็ไปนั่งกินกาแฟแล้วก็กินอาหารเช้ากัน และผมจะพาทุกคนไปชมวิถีชีวิตของคนในชุมชนกันต่อเลย
I wonder if you miss me. It's been a long year. Winter has snowed, summer back. I'll keep it around.
Maybe I'm wrong. Maybe it's been too long, but I heard from someone the words of that tune.
So here's my love letter, entrusted to the weather. I ride across the waves and float through the clouds. And when it's delivered, do what you want with it. I ride across the waves and float through the clouds. Yeah, when it's delivered, do what you want with it. You can send it back, keep it.
Around.
ตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังจะไปดูการทำลอบปลาหมึกกันนะครับไว้สำหรับแบบจับหมึกโดยเฉพาะเลยก็เป็นวิถีชาวบ้านของคนที่นี่กันนะครับก็ไปดูกัน ตอนนี้ได้อยู่กับพี่เขียวนะครับมาดูในส่วนของลอบปลาหมึก
จ้า รอบใช่
อันนี้เป็นแบบว่าวิถีชาวบ้านเลย
ใช่
ที่จะคนสังเกตนะมันจะมีเป็นช่องอยู่ช่องนี้
เนี่ยมัน เนี่ยมันจะเข้าทางนี้ แล้วก็ลอบปลาบึกไม่ต้องใช้เหยื่อลอกมัน
อ้าวเหรอครับไม่ต้องใช้เหยื่อเลย
ไม่ใช่เพราะว่ามันจะมีเคยของมันเอง
อ๋อ
มันเคยของมันก็มันเที่ยวเคยเที่ยวช่วงนี้ช่วงนี้แล้วก็ มันก็เห็นเคยของมันแล้วก็มันก็เข้าไปแต่ตอนออกมันก็ออกไม่ได้เพราะว่ามันจะถอยหลังกลับออกมาปลาหมึกมันไม่เหมือนของอื่นของอื่นจะหน้าไปเหมือนปลาหมึกมันจะถอยหลังกลับมา
ครับ อืม อืม
แล้วก็มันมาชนประตูไอ้นี่อย่างนี้แล้วก็มันก็ออกไม่ได้
ก็คือล่อหมึกเข้าไปปุ๊บหมึกเนี่ยเข้าไปแล้วออกมาไม่ได้
ใช่ ใช่
แล้วก็ถ้าสมมุติว่าแบบคนที่เกาะเนี่ยเขาก็จะทำแต่หมึกไหมครับหรือว่าทำอย่างอื่นด้วย
ไม่บางอาชีพก็ไอ้นี่มันต้นทุนสูงด้วยแล้วก็มันต้องใช้กำลังเยอะ
อืม
ถ้าว่าเขามีอวนปูบ้างอวนปลาบ้างอาชีพโฮมสเตย์บ้างขายผ้าบ้างอะไรหลายอาชีพ
แต่ว่าอันนี้ก็เป็นวิถีชาวบ้านอย่างหนึ่ง
เป็นใช่
เนี่ยทุกคนคุณแม่เขากำลังทำของ signature ใครมาเกาะพิทักษ์เนี่ยต้องมากินนี้เลยก็คือ
ปลาสละ
นี
ฝังทรายค่ะ
่ ฝังทรายนะครับผมอันนี้เนี่ยก็คือเราจะยัดเกลือเข้าไปในตัวปลานะครับนี่ใส่เข้าไปแบบแน่นๆเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวเราอันนี้เราทำไงต่อครับ
แล้วก็เอาไปฝังทรายไว้15 วัน
15 วัน
15 วันแล้วก็เอามาล้างตาก
นี่นะครับเราก็เดี๋ยวเราเอาปลาเนี่ยไปแช่ทรายกันต่อ
เดี๋ยวลูกแป๊บนึง
เอาไหมครับลูกค้า
เอาเดี๋ยวแป๊บนึงลูกเอา
อ๋ออุดหนุนมาแล้ว และนี่นะครับก็คือทีมทำปลาฝังทรายของพวกเราต้องบอกเลยว่าเป็นงานที่ ไม่ธรรมดายากมากๆต้องใช้ฝีมือใครอยากจะกินทักไปทางไหนนะจ๊ะ
บ้านโกงกลางโฮมสเตย์ค่ะ
อ๋อบ้านกงกลางโฮมสเตย์ใครอยากกินก็ทักมาได้นะครับผมของดีของอร่อยต้องเกาะพิทักษ์ ขุดทรายแบบนี้แล้วเราก็จะฝังปลาเข้าไปในทราย
อะไรนะทรายเข้าไปในปลา
ฝังทรายเข้าไปในปลา จะต้องเอาอะไรปักมาไหมเดี๋ยวลืม
นั่นน่ะมีโรยนี่อยู่ไม่เป็นไร ได้ได้เอาไว้เลยเอาไว้เกาะเลย
ฝากไว้เลยได้ไหม
ฝากตัวด้วยครับ
ได้เลยครับ
ตายแล้วกู <laughs> ไม่ได้กลับวงกลับบ้านเดี๋ยวผมขอกลับไปซื้อโทรศัพท์กันแล้วกันทั้งนั้นนะ
ได้ลูก
เห็นไหมเห็นไหม
จะมาอยู่แล้วใช่ไหม
นี่เป็นไงไม่มีใครดูออกเลยว่าตัวนี้ขุดมา สุดยอดนะครับรอบนี้กับการมาเที่ยวชุมพรเป็นครั้งแรกเลยที่ผมได้มาที่เกาะพิทักษ์นะครับเป็น first impression ที่ดีมากๆเพราะว่ากิจกรรมที่นี่เนี่ยสนุกจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นล่องแพเปียกหรือว่าพายเรือคายักแล้วก็วิถีชีวิตของคนในชุมชนที่นี่เนี่ยผมบอกเลยว่าเขา friendly กันมากๆเลยนะครับผมแล้วก็อยู่ไม่ไกลจากชุมพรนะคือนั่งเรือมานิดเดียวเนี่ยได้เห็นสวงสวรรค์แบบนี้แล้วผมบอกเลยว่าใครที่ไม่เคยมาเนี่ยต้องมาให้ได้ซึ่งทริปนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าเราไม่ได้มาพร้อมกับ mercedesbenz Sprinter 419 CDI นะครับคันนี้เนี่ยดีจริงนั่งสบายที่กว้างมากคือแบบทำเป็นทัวร์ก็ได้หรือว่าจะทำเป็นรถสายแคมปิ้งก็ได้ผมบอกเลยทุกคนมาดูคันจริงถูกใจแน่นอนเด่นสะดุดตามากสำหรับทริปนี้เกาะล้อพาเที่ยวพวกเราก็ขอจบไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมขอไปล้างเท้าก่อนผมคือเจ้าสมุทร